เดี๋ยว <laughs> ใจเย็น โอ้ยก็นี่เยอะอ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าพานะคะ
ยะจาก channel สุจิตทีค่ะ
นี่เป็นไงแนะนำกันอย่างนี้เลยทีเดียวเชียว วันนี้เราจะมาทำสลาม
Double Glitter ค่ะ
สลามใส double glitter อันนี้เพิ่งคิดกันได้เมื่อกี้นี้เลย
สดๆเลยนะคะ
ค่ะเพราะว่าเราจะใส่ glitter เยอะมาก วันนี้เรามีเยอะอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะโอ้หลายๆสี เราก็จะทำจากกลีเซอรีนบอแรกเหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้มันใสจริงๆกะจะไม่ทำแล้ว แต่ก็อดใจไม่ไหว <laughs> ต้องมา ก็เลยมาหาบ้านน้องยะก็เลยได้มีโอกาสนะ เราก็จะมาทำกัน แต่ทีเนี้ยก็คือน้องยะแจกสติกเกอร์ไลน์ไปแล้ว <laughs> ไลน์แปลว่าพามีใครไปดูบ้างแล้วหรือยังเนาะ ถ้าใครอยากได้ร่วมสนุกนะ อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมน้องยะให้เวลาอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวป้าพาจะเกทับด้วยกันหนึ่งไลน์ <laughs> หนึ่งคน หรือยังไงดีไม่รู้เดี๋ยวเราต้องดูท้ายคลิปกันอีกที ถ้ายังไงเรามาเริ่มกันเลยเนาะน้องยะ
ค่ะ ก็ตัวหลักของเราก็คือกลีเซอรีนบอแรกค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ glitter ไอ้
Glitter
glitter ของเรานะคะ มีแค่นี้เองเนาะ
แค่นี้ ใช้คำว่าแค่นี้
แค่นี้ มีแค่นี้เองนะคะเบาๆ
เยอะมาก
เอ๊ะพี่พาคะตอนแรกก็ชอบพี่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มอาจจะแบบว่า anti นิดนึง งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นเราก็จะมาผสมกลีเซอรีนบอแรกกันก่อนนะคะ เราจะใช้กลีเซอรีน2แล้วก็น้ำ4 ใช่ค่ะ
4
เราก็ลองเลยนะ เราก็หาช้อนมาค่ะ เอาช้อนที่เรามีนะคะ แกะ2อัน2ช้อนเนาะ ก็คือหมดเลยขวดหนึ่ง <laughs> หมดเลยขวดหนึ่ง ทำของใครของมันนะ
1
หนึ่งหนึ่ง หมดจริงๆ
2 2
หมดของฉันหมดค่ะ2ช้อนอย่างนี้นี่เอง
มันเหลือตูดนิดนึง
ของตัวเองถ้วยไอ้นี่ช้อนเล็ก แต่เขาช้อนใหญ่ไปเลย มันก็เลยหมด ก็คือขวดหนึ่งป้าพาใช้หมดเลย2ช้อนนั่นเองนะคะ มาน้ำเราก็จะแย่งกันเพราะว่าน้ำมีถ้วยเดียว
ใช่ค่ะ
อ่ะหนูก่อนเลยทั้งหมด4
ใช้ น้ำ4ช้อนนะคะ ใช้ช้อนเดียวกับที่ตวงกลีเซอรีน
1 2
3 อ้าว
3
4
4แล้วค่ะ
ก็คนนะคะ
มาพี่พา พี่ปา 1 2 3 4เราก็ทำการคนเลยค่ะ ค่ะมันก็จะได้เป็นน้ำเหมือนใสๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แบบนี้ใช่ค่ะเหมือนน้ำเปล่าๆเลย
ใช่ค่ะน้ำเปล่าๆแบบนี้เลยเราก็จะทำการใส่กาวเริ่มใส่กาวน้ำใส น้องยะเอาช้อนมาก่อนเลยค่ะ ช้อนมันจะช้อนเดียวกันถูกปะ
ช้อนเดียวกันค่ะ
ทั้งหมดกาวน้ำใสของน้องยะสามเนาะ
สาม หนึ่ง
หนึ่งชัดไหมต้องเข้าไปใกล้อีกป่ะ
สองต้องมานั่งนับเลขให้ดู
สอง พี่บาก็ลุ้นทั้งมองกล้องทั้งมองนี้อ่ะสาม
สองโอเคค่ะ
โอเคได้แล้วนั่นมันโดนไอ้นี่ไงมันก็เลยเป็นอย่างนี้ถูกปะ
เยลลี่
ใช่ อันนี้มันก็จะโดนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะสามเหมือนกัน สามยัง หนึ่ง สองนั่นน่ะเป็นแล้วยังไม่ได้ทำเลยเป็นแล้วสาม เราก็เริ่มใส่น้ำยาเนี่ยเราก็ค่อยๆใส่เนาะน้ำยาของเขา
ค่ะเป็นไอ้น้ำยาที่เมื่อกี้เราผสมกันนะคะ
อันนี้เราทำกันสนุกสนุกนะเหมือนเด็กอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องว่าพี่ๆทำอะไรกันคะก็นิดนึงก่อนไหม
เด็กมาเล่นบ้านเพื่อนอะไรอย่างงี้
<laughs> แบบว่าเด็กมีปัญหาด้วยนะไม่ใช่ไม่มีดูดิใส่นิดเดียวเองก็เป็นแล้ว
เหมือนเยลลี่เลย
อุ้ย เลิศอ่ะ ดูดิแต่อันนี้เราจะไม่เอาใสนะเราจะเอาแบบใส่ glitter
เราใส่ เราจะใส่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่เราก็ต้องใส่ ให้มันเสร็จแล้วเหมือนเราจะไปยืดเขาอะ
อ๋อ
ใส่ใช่จริงๆมันต้องเทก่อนแต่เราลืม
จริงๆ
<laughs> เราก็ไม่เอาใหม่ด้วยเพราะว่าเราลืมตามนั้น
แล้วตั้งชื่อคลิปแบบว่า
Double Kisser มาเอาสีอะไรดีกว่านี่เขาจะสะใจตอนใส่เนี่ยแหละ
คิส แหม ใส่ glitter
สีอะไร เขาจริงๆเขาอยากได้เป็นหัวใจมุ้งมิ้งแล้วก็
อ่า ชอบสีชมพูฟ้านะคะ
อันนั้นจะเป็นเหมือนแบบว่า
เส้นเส้น
เส้นๆอันนี้จะเป็นแบบหัวใจจะเอาทั้งหัวใจแล้วก็ดาวด้วย
เส้นเล็ก
ดาวเป็นหลากสีเลยนะใส่เลยใส่เลย
เอาแบบใส่แบบไม่ต้องกลัวว่าจะ
ใช่ อุ้ยดูนี่ดูดิ
มันตลากอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยจริงๆเราต้องถ่ายรูปไว้ก่อนเลยนะ <laughs> มันน่ารักมากเลยเพราะว่ามันจะน่ารักตอนที่มันยังไม่คนไงถ้ามันคนแล้วมันก็จะเอียดแต่มันก็จะเห็นไงอุ้ยดาวบุ้งบิงมากเลยดูดิ สนุกกันใหญ่นะคะ โอ้โห อุ้ยเจ๋งอ่ะ
มันเริ่มเป็นตัวแล้ว
ของพี่เป็นก้อนเยอะเลยขนาดพี่ใส่นิดเดียวนะ จับมาเลยนะ โอ้โห โอ้โห
โอ้โหใสมากอ่ะ
นี่มันที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ใช่ที่รักหรือเปล่า
ไอ้กู ภาษาเกาหลีนะไอ้กูเวลาเขาจะแบบว่าอุทานหุ้ยสวยมากเลยอะ
ใช่มันเนาะ
นี่มันพี่ผานี่สุดยอดจริงๆอันนี้แบบว่าคิดเมื่อเช้าเลยนะเราก็ได้เลยหุ้ยสวยอะ
แต่ชื่อนี่คิดแบบเมื่อกี้
เมื่อกี้ ชื่อคิดเมื่อกี้แต่คิดว่าจะทำอะไรอะคิดเมื่อเช้าเลย อุ้ยเลิศอ่ะดูดิ แล้วมันก็แผ่ออกมาเป็นแบบหัวใจหัวใจแบบเนี้ยก็คือพี่พาเล่นคนเดียวแล้วน้องยาข้ามมาค่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยความคิดที่พี่จะทำเนี่ยคือมันอย่างนี้เลยเนี่ยความหมายที่อยากได้อะ หุยเจ๋งแน่เจ๋งแน่มันเจ๋งมากเลย ดูดิโอ้อันนี้เป็นนี่ขนขนใช่มันเป็นขนขน
นี่แต่อันนี้มันเป็นแบบเส้นเส้นคน
จบนะ
ๆคิดอะไร
คือของตัวเองดีหมดเลยของชาวบ้านก็เป็นขนขนอะไรอย่างนี้ ก็โอเคหนูใส่เรียบร้อยสองสีเรียบร้อยเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใส่อีกปะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเห็นหน้ากันดีกว่ามา <laughs> มาเราก็มาดูนะสวยไหมบอกเลยสวยเหมือนคนทำ
นั่นไงว่าแล้ว
เล่นเลยเล่นเลยไม่รู้ละอันนี้ก็สวยเนี่ยดูดิ
นี่มันเป็นแบบเส้นเส้นแต่ว่ามันแข็งไปนิด
หรอแต่
มันไม่ค่อยเห็นนะใส่กริดน้อยไปเดี๋ยวเราจะใส่เพิ่ม
ใส่อีกใส่อีกใส่อีกใส่เลยแต่เขาเล่นก่อนดูดิโอ้ยดูดิมันสวยมากเลย
ใส่อะไรดี เราจะใส่ดาวนะคะ
นั่นไง
นี่ดาว
เห็นไหมเขาต้องใส่ดาวแล้วเห็นไหมเขาต้องเอามีดาวด้วยใช่มีเดือนมีดาวใส่เข้าไปใส่เข้าไปเรา double glitter
Double glitter
ขอเขาด้วยขอเขานิดนึง โอเค
นิดนึง
ขอเขานิดนึงฮะนิดนึงจริงๆด้วย มีซ่าดวงอ่ะย่าดวงอ่ะ ดูชี ชอบมากเลยสวยมากเลยแต่มันออกจะติดมือหน่อยไม่รู้พี่ปาเป็นยังไงหรือว่าใส่เข้าไปอีกมันก็แข็งแล้วนะมันก็เยอะแล้วแต่แตะหน่อย
เฮ้ยแต่ว่า
ชึบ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  แตะมือหน่อย เป็นไง
อันนี้มันแข็งไป <laughs> มันไม่พอด
มันยืดยากใช่ไหมี อันนี้ก็แข็งเหมือนกันอันนี้ออกจะติดติดมือมาลองยืดดูนะ เล่นกันสนุกใหญ่เลยอ่ะ
เหมือน
เดี๋ยวพ่อแม่มารับต้องรีบกลับ <laughs> ต้องรีบเล่นดูนี่สวยมากเลยจริงๆเราต้องถ่ายรูปแบบว่า action อย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวไปแคปทีหลัง <laughs> ไปตั้งหน้าปกคลิป
อุ้ยมันตดได้ด้วย <laughs> สลามตดพี่พาคะสอนทำสลามตดหน่อยเด็กบอกอยากให้พี่พาทำสลามอีกอันพี่พาทำแล้วนะโอเคงั้นคลิปนี้ป้าพาก็จะหนีแล้วนะ <laughs> จริงๆยังไปไม่ได้โอเคก็จะบอกว่าแจกเหมือนกันก็เช็คเช่นเดียวกันเหมือนกันนะคะแจกทั้งหมด10รางวัล <laughs> เกทัง
ไม่ใช่ไปตัดเสียงออกทีหลัง
เกทัง โอ้ยไม่ใช่นะ10รางวัลทำเหมือนกันเลยค่ะทิ้งชื่อเล่นกับ ID LINE ใต้คลิปนี้นะคะพี่พาจะ อะไรนะ
จะไปแรนดอม
โอ้ดีนะพี่พาไม่พูดไม่งั้นเดี๋ยวพูดผิดก็แน่นอนถ้าคนไหนที่พี่พาทักไปก็จะเป็นผู้โชคดีได้ สติกเกอร์ลายปาป้าพา
ปาภา
ปาป้าพาไปครอบครองอย่างแน่นอนแต่ถ้าน้องๆคนไหนที่มีแล้วเนาะก็ให้โอกาสน้องคนอื่นเพราะว่ามันดาวน์โหลดอีกไม่ได้แล้วแต่ใครที่ซื้อแล้วพี่พาขอขอบคุณกราบ กราบนะคะแต่เราก็ชอบมากเลยค่ะเราเล่นกันไม่หยุดเลยนะคะจริงๆเราก็ทำสลามเยอะนะแต่อันนี้แม่งเจ๋งนะเจ๋งนะเดี๋ยวพูดจาไม่พออ่ะงั้นคลิปนี้ป้าพากับน้องหยานะคะไปก่อนเนาะ
ค่ะ
บายบายจุ๊บ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เล่นต่อ
<laughs> เล่นใหญ่เล่นต่อมา
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O.